กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะฮะและคุณอยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและฮีโร่ที่คุณกำลังรับชมในวันนี้คือ wukong นะครับผมจะเป็น wukong ในเกม HOK นะครับซึ่งเหมือนกับ wukong ใน RoV แทบจะทุกอย่างเลย เว้นแต่ skill หนึ่งของใน HOK นะครับจะเป็นการเพิ่มเกราะนะครับไม่มีการหายตัวนะจ๊ะดังนั้น wukong ใน HOK เนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากกว่า wukong ใน RoV นะครับผมส่วนไม่ต้องห่วงนะครับ RoV ผมกลับไปเล่นแน่นอน ไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกแค่ช่วงนี้มันเบื่อเบื่อเป็นเกมหมาที่เรารักเราห่างมันไม่ได้หรอกเนาะมาแล้วจ้า และสำหรับเลนที่ผมต้องเล่นนะครับผมมันก็คือป่าเองครับผมซึ่งผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับจากคลิปที่แล้วของอีน้องอีลินอะไรสักอย่างนะครับเขาบอกว่าพี่ wukong มันโหดมากในเกม HOK นะก็คือ 1-5 ได้เลยแบบ จริงเหรอแล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกนะครับว่าที่เรากดเจอเนี่ยไม่มีบอทนะครับเพราะมันเป็นเซิร์ฟ beta ดังนั้นคนล้วนครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนบางคนอาจจะมาหัดก็ได้ไงหรือบางคนเขาอาจจะเป็นเซียน RoV อยู่แล้วก็ เจอค้าๆกันไป เอ๊ะใจเย็นสหายตัวเลขขึ้นหัวแบบนี้มากังก้าปะวะคิดจะมาเวทป่าเลยเหรอใจเย็นก่อนสหายคลิปที่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับผมเป็นคลิปน้องอีรินนะครับผมแล้วก็ผมเพิ่งรู้ว่าโมเดลของผมมัน bug ยืนกลางแขนไม่มีหัวผมเพิ่งรู้เลยได้แต่ยังไงก็เล่น wukong แล้วขอภาคมันแบบ <laughs> ภาคเป็น wukong เลยแล้วกัน
ขี้แตกอายุขี้แตก
เรียบร้อยและสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับคนนี้เลยเพจพ่อมดเคลเวอร์เพย์นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองแบบ 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะ
โอ้ยมันจะยากอะไรขนาดนี้โอ้ยโอ้ยเลนกลางเป็นจะม่วนแดงขี้แตง
นั่นเดียวหายเลย <laughs> ไอ้โหดเอาเรื่องเนี่ย wukong แล้วมันก็ ถึกอยู่ระดับหนึ่งอะไม่ได้บางเหมือน wukong ใน RoV ใช้ได้อยู่
เลือดแตง Shopee ขี้แตกมาจากแอปขายของนี่ไงขี้แตงอยู่เนาะขี้แตงไม่มีหายตัวจะมีถือกับขี้แตงเรียบร้อยมากันกา
โอ้ยทำเป็นเล่นไปมันโหดเอาเรื่องเลยนะเนี่ยมันโหดเอาเรื่อง
เลยนะเนี่ยโอ้โหโป๊ะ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 โอ้โห
โอ้ยมันโหดมันโหดมันโหดมันค่อนข้างที่จะแรงต้นเกมมันแรงกว่า wukong ใน RoV อีกนะเนี่ยและสำหรับใครที่เล่น RoV มาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยเล่น HOK ผมคิดว่าน่าจะปรับตัวได้ไม่ยากนะครับผมเพราะการเล่นมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยแต่ก่อนอื่นก่อนใด
ดูอยู่เนาะขี้แตง
เรียบร้อยนี่หยุด stop สักทีตัวนี้มันฆ่าเพื่อนผมไป 2-3 ตัวแล้วและคติของเราไม่ว่าจะเป็นเกมไหนป้อมมันได้แค่
ชื่อคนเท่านั้นแหละน้องสาวเอ๋ยโอ้โหขี้แตกดูอยู่เนาะขี้แตก
เดี๋ยวกลับไม่ได้กลับไม่ได้
ชี้หายแล้วจ้า
skill หนึ่งมันจะเป็นการเพิ่มก่อนนะครับผมมันไม่หายตัวให้ <laughs> เฮ้ย
สวนจังหวะที่ผมต้องสวนโต้ยเลือดตายแล้วไปแล้วโอ้โหกี่ตัวเนี่ยพ่อคุณด้วย
เฮ้ยสวนได้
สวนได้สวนได้จังหวะที่ผมต้องสวนเรียบ
ร้อย3ตัวแล้ว
อย่า
มันโหดอ่ะเอารวมๆแล้วมันโหดอ่ะไม่อยากคิดสภาพถ้ามีของเยอะกว่านี้ผมว่า เฮ้ย1-5นี่ไม่ใช่แค่คำโม้อะ
และถึงพี่ไม่มีหายตัวจะไม่มีปัญหาสำหรับการเข้าของพี่เลยดูยูโนขี้แตงโอ้ยกระบองอันเหมือนเริ่มมึงกระบองแตง
พูดแล้วก็ลองตี Dark เกมนี้หน่อยสิโอ้โห ทำไม Dark เกมนี้มันน่ากลัวจังเลยวะ โอ้แต่โอ้โหลิงแทง Dark ได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ยโอ้โหถึงเอาเลือกเลยเนี่ยแถมดูเลือดอีกต่างหากเลิศเลอ perfect ต่อบนเลยจ้า
ดูยูโนขี้แตงดูยูโนขี้
เดี๋ยว skill ของไอ้ตัวเมื่อกี้มันเหมือนวีล่าเลยอะ
แต่เดี๋ยวนะเอ๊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 ะโบงขี้แตงดูยูโนขี้แตงขี้แตงดูยูโนเรียบร้อย
หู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  โอ้ยเกมนำเล่นอะไรก็สนุกใช่ไหมล่ะเอาล่ะไอตัวนี้สาดิตปะถ้าจับไม่ผิดเนี่ยขี้แตกกันดูอยู่เนาะเฮ้ย
ขี้แตงกันดูยูโนเฮ้ยเฮ้ยขวานคิวแล้วเมกาเมกา ขี้แตงเมกา
Pentakill ใน RoV เรียก mega แต่นี้ penta เอ้ยหรือมันเรียก penta ทั้งคู่วะเพราะไม่ค่อยได้ค่า5เท่าไหร่เลยแต่สุดยอดเกมมันนำทำอะไรก็ดูดี
เกมมันนำทำอะไรก็ดูดีขี้แตกเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ skill ของฮายาเตะเปล่าวะ
เฮ้ยน่าจะใช่แหละเกมมันนำทำอะไรก็ดูดี
โอ้โหไม่มี stun แล้วผมติดอะไรเลยเดินไม่ออกเลย
เกมมันนำทำอะไรก็ดูดีเกมมันนำทำอะไรก็ดูดีโอ้ยโอ้ย
ว่าอยากเข้าป้อมเหลือเกินแต่ไม่มี ulti
แต่ได้อยู่แหละได้อยู่แล้ว
โอ้โหตายแน่ ตายแน่ติดพิษมากากาตาย ยา ว่าอะไรเชียว่าแต่ skill ตัวนี้มันคุ้นๆนะดูดิยอนเหรอผมคิดว่าน่าจะใช่ยอนนะ น่าจะยอนแหละตัวนี้ดูยังไงก็น่าจะยอนแหละส่วน carry ทีมผมก็ฮายาเตะนะโกโกวาไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยตายคู่นั่นนะ
หากไม่รู้เป็นการรบกวนขอบับฟ้าของเธอเดี๋ยวเฮ้ยมีใครอยู่ในภูมิเลือดเลยโอ้ยขี้แตงเริ่มสำแดงเดชแล้วขี้แตงมันเริ่มสำแดงเดชแล้วมันหิวเลือดแล้วกันจะขอป้อมก่อนเฮ้ยใจเย็นยอนเฮ้ย
ยอนมี stun เหรอ โอเทลเหรอ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆโดนเลยขี้แตงขี้แตงบรเฮ้ยสอนหลังแล้วขี้แตงขี้แตง
โอ้ยสารนิดเหรอ
ขี้แตงบร
ว้าว แล้วที่ผมอ่านคอมเมนต์มานะครับเขาบอกว่า wukong อ่ะมันโหดก็คือคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วแหละเขาบอก wukong มันโหดผมก็คิดว่า มันก็น่าจะธรรมดาเหมือน wukong บ้านเราโอ้โหมันโหดกว่าเองถึงไม่มีหายตัวแต่โคตรโหดเลย
ขี้แตงเดลิเวอรี่สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแล้วช็อตเนี่ย เฮ้ยโอ้โหคือ creep มันยืนยิงชนกันมันไม่มีตัวไหนเข้าป้อมเลยแบบนี้ขึ้นบ้านยากยากแต่
ขี้แตง last shot
ไอตัวเนี้ยที่หางเป็นกระรอกน่าจะคือวีล่านะผมว่าเนี่ย
ขี้แตก โอ้โหโอ้ยขี้แตกขี้แตก
วู้โหดขั้นสุดเร็วแรงเลิศนิยามของตัวนี้นะครับเร็วแรงแล้วก็เลิศถึงไม่มีหายตัวมันก็เลิศมากเพราะมันค่อนข้างที่จะถึกในตัวระดับหนึ่งเลย โอ้ยยังไม่อยากจบแต่นี่ขี้แต่โอ้ดอกเดียวหายเลยตีป้อม legendary เลยครับผมและสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามวิชอบเอฟเฟกต์ตอนบ้านระเบิดมาก โอ้โหเอฟเฟกต์ victory ทุกอย่างมันดูดีไปหมด HOK เป็นเกมจีนที่ดูไม่ค่อยเหมือนจีนเท่ากับ ROV เลยไม่รู้ทำไมแต่ก็ได้มาแล้วจ้า Platinum Pentakill โอ้โห กูได้อะไรบ้างวะเนี่ย และคลิปนี้เป็นการลง rank นะครับผม ขอกดขึ้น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 เลิศ ได้รางวัลอะไรบ้างวะเนี่ยโอเคถึงเวลาที่เราต้องมาคุยกันท้ายคลิปนะครับผมสำหรับเกม HOK เนี่ยถ้าคุณอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะแต่หลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น character ของตัวละครนู่นนั่นนี่เนี่ยผมยังพากย์ไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะยังไม่รู้ detail รู้รายละเอียดเกี่ยวกับฮีโร่ตัวนั้นตัวนี้นะครับผมไว้ศึกษามาอย่างดีก่อนแล้วเราค่อยมาพากย์แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับช่องเราได้เหมือนกับที่เรากาวใน ROV นะครับผมส่วน ROV เนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นเลยครับผมเป็นเกมหมาที่เราคู่ควรก็เล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ลงอยู่เหมือนเดิมแหละแต่เราจะแวะมา HOK บ้างนิดๆหน่อยๆจนกว่าเกมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมเอาล่ะสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้อาจจะดูขาดๆเกินๆนิดนึงเพราะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมเอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรักทุกคนมากมายนะจ๊ะเป็นห่วงทุกคนด้วยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบุยบุยรักษาตัวเองด้วยนะบายค่ะ